สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพบกับ 3 ตัวละครที่เคยสัญญา ทำพระสยสัญญากับ ทูตแห่งความว่างเปล่าครับ 1มี คนป่านะครับ 2นี่เลยนักล่าคนป่า และ3ทูตแห่งความว่างเปล่าครับ ทูตแห่งความว่างเปล่านี่จะดูดพลังเราไป เราจะให้กับ ปีศาจความว่างเปล่านะ สองคนตัวนี้ คนป่ากับนักล่าคนป่าจะหลับตอนกลางวันนะถ้าหาก นักล่า ทูตแห่งปีศาจแห่งความว่างเปล่าตื่น มันก็จะตื่นมาโจมตีเรานะ ลองดู ดูนะ